สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีพฤษภและลัคนาพฤษภสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นใจการช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับขั้นการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษให้รอบที่ 2 ในเดือนเมษายนนะครับ ก็คือวันที่ 20 ถึงวันที่ 25 เมษายน วันที่ 25 เมษายนเป็นวันสุดท้าย 5 วันเท่านั้น add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนพฤษภาคม 2568 ซึ่งเป็นเดือนที่ 5 ของปีนะครับ เผลอแป๊บๆก็อีกเดือนเดียวจะกลางปีแล้ว มีการโคจรยกย้ายราศีในเดือนนี้ 6 ดวงครับ มีการ move หรือ transit จริงๆเนี่ยทั้งหมดของดวงดาวเนี่ย 7 ครั้ง มันเยอะมาก ผมก็เลยขออนุญาตแบ่งออกเป็น2 EP ครับ EP แรกเนี่ย พูดไปแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ฟังไปฟังคำพยากรณ์ในคลิปแรกก่อนนะครับ ก็จะควรต้องฟังด้วยเพราะว่ามันมีดาวสำคัญย้ายเรียกว่าดาวตรีเทพ ดาวตรีเทพคือดาวพฤหัสบดีดาวราหูและดาวเสาร์ครับ ดาวพฤหัสบดีกับดาวราหูพูดไปแล้วในคลิปที่แล้วใครยังไม่ได้ฟังย้อนกลับไปฟังนะครับใน EP แรก แล้วก็จะมี ดาวเจาะลึกคือดาวพฤหัสบดีกับดาวราหูด้วยนะ ส่วน EP นี้เป็น EP ที่ 2 จะเจาะไม่ใช่ขอโทษครับ จะเป็นการพยากรณ์ดาวเสาร์เนาะ แล้วก็จะมีการเจาะลึกดาวเสาร์ตามมาด้วยนะครับ หลังจากครบ 12 ราศีใน EP ที่ 2 จะมีดาวเสาร์เจาะลึกให้ก็ติดตามกันได้เยอะๆยาวๆ เพราะดาวเสาร์กำลังจะเข้าเรือนลาภ ซึ่งดาวเสาร์เนี้ยมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียอยู่ในเรือนลาภนะครับ อันนี้เราต้องเข้าใจก่อนเป็นทุกขลาภนะครับ ใครอยากรู้ว่าลาภผลจะมีดียังไงเสียยังไง ดีได้แค่ไหนเสียแค่ไหน หรือจะเปลี่ยนร้ายกลายดีจะเสียแล้วค่อยร้ายอะไรยังไง ติดตามได้ในคลิปนี้และคลิปหน้าครับผู้ที่เกิดราศีพฤษภดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนาพฤษภทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีพฤษภมีดาวชุมนุมกัน 3 ดวงเลยในเดือนนี้นะครับเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวกันก่อนคือดาวศุกร์ดาวศุกร์ขณะนี้ยังโคจรนิ่งแช่อยู่ในราศีมีนต่อเนื่อง 5 เดือน ตั้งแต่วันที่ 29 มกราคม 2568 นี้จนถึงวันที่ 2 มิถุนายน 2568 นะครับ ดังนั้นยังเหลือเวลาอีกประมาณ 1 เดือนกว่าๆนะครับ น่าจะประมาณ 1 เดือนกับ 10 วันโดยประมาณนะครับ ก็เอาเป็นว่ายังเหลืออีกเดือนเต็มกับอีกนิดนึงนะครับ เกือบประมาณเดือนครึ่งเลยนะ ทีนี้ดาวศุกร์เนี่ยครับโคจรอยู่ในเรือนลาภเป็นอุดและมหาอุด สูงสุดสูงส่งในดวงชะตา ถือว่ายังอยู่ในตำแหน่งที่ดีและอยู่ในเรือนลาภะด้วย ลาภะภพเนี่ยหมายถึงลาภผล หมายถึงความเจริญรุ่งเรือง พอดาวประจำตัวไปตกมันหมายถึงเสน่ห์ หมายถึงคนนิยมชมชอบ โดยอยู่ในราศีธาตุน้ำด้วย ดาวศุกร์เป็นอุดในราศีธาตุน้ำคือเสน่ห์แรงมากนะครับ หมายถึงนางงามร่วมเมืองครับ ประมาณนั้น ทีนี้ แต่ดาวราหูมาเกาะกลุ่มกับดาวศุกร์ด้วย ดาวศุกร์ไม่ได้อยู่ดวงเดียว แล้วดาวศุกร์เองถอยหลังอย่าทำความเข้าใจทีละดวง ดาวศุกร์ถอยหลังอยู่ในเรือนลาภมันจะหมายถึงโชคลาภนั้นจะได้แน่นอนแต่เกิดการติดขัดล่าช้าต้องรอคอย ต้องรอคอยให้เป็นมันทำอะไรไม่ได้มากนอกจากคำว่ารอรอรอแล้วก็รอถ้าไม่รอ ก็ไม่ต้องเอาแค่นั้นจบไม่ต้องลำบากใจแต่ถ้าอยากได้ก็ต้องลำบากใจด้วยกันรอครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจและดาวศุกร์เองยังมาจากเรือนอริด้วยครับอริภพมาสู่เรือนลาภภพมันหมายความว่า อริลาภะคือทุกขลาภ คำว่าทุกขลาภที่นี้หมายความว่าเราจะมีเสน่ห์แต่เสน่ห์นั้นอาจจะนำภัยมาสู่ตน อันนี้คือเป็นด้านลบนะครับแต่ถามว่าด้านดีมีไหมมีตนุลาภะและได้อริมาลาภะหมายความว่าถ้าใครทำเกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาเช่นถ้าดาวศุกร์เป็นอุดแบบนี้จะหมายถึงเครื่องสำอางจะหมายถึงเครื่องประทินผิวทางใดๆเนี่ยใครที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความสวยความงามแต่เป็นการแนวแก้ไขเรียกว่าสกินแคร์นะครับอันนี้เราต้องแปลความนิดหนึ่งมันจะหมายถึงสกินแคร์เนี่ยจะขายได้ดีจะหมายถึงจะแบบคือหมายถึงว่าดวงนี้มันเป็นดวงที่เป็นลักษณะในแนวนี้แต่ไม่ได้หมายถึงว่าไปทำตอนนี้มันก็ไม่มีประโยชน์แล้วนะครับเพราะว่ามันแค่อยู่แค่แป๊บๆแล้วเดี๋ยวมันก็ไปแล้วดาวราหูอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยลุ่มหลงมากเลยมันจะหมายถึงว่าสินค้านี่ขายดีขายดิบมากเลยขายดิบขายดีแหละมากเลยเพราะกรรมะก็ลาภะด้วยก็หมายความว่าเจริญความ รุ่งเรืองนะครับแก้ร้ายกลายดีแล้วนะครับอันนี้คือเป็นลักษณะที่ดี แต่ใครที่จะทำแนวสกินแคร์ได้สักกี่คนเนาะสำหรับพฤษภเนาะ คือดาวศุกร์ต้องแปลไปว่าสวยอยู่แล้วเนาะดังนั้นเนี่ยก็คือลักษณะนี้ถามว่ามันจะเป็นแฟชั่นได้ไหมได้แต่มันไม่เกี่ยวข้องกับการแก้ไข มันต้องพ่วงด้วยความแก้ไขมาด้วยมันจึงต้องเป็นแนวสกินแคร์คือแบบ makeup ไม่ได้นะเพราะมันหมายถึงคือยกเว้น พวกที่เป็นการปกปิดแบบ สิว สมมติแป้งนี้มันดีมากเลยมันเนียนมันกลบพวกแบบสิวผดผื่น หรือไม่ก็ลดเลือนรอยจุดด่างดำอะไรแบบนี้อันนี้คือได้แต่ถ้าเป็นลักษณะคือมันต้องเป็น way แนวแก้ไขอะครับแต่ถ้าเป็น way แบบ การสวยเฉยๆอะไม่ได้ อันนี้ไม่ได้แต่ถ้าบอกว่ามันเนื้อมันแน่นมันละเอียดมัน โปะเข้าไปแล้วมันมองไม่เห็นเลยอันนี้คือแนวแก้ไขนะครับอย่างเช่นปกปิดริ้วรอยได้ดีมากเลยกันน้ำนู่นนี่นั่นดีอันนี้คือเป็นลักษณะที่ดีเนาะ ถามว่าอย่างอื่นได้ไหมได้แต่อันนี้นึกไม่ได้นึกได้แค่อย่างเดียวหมายถึงเวลาจำกัดตรงนี้นึกได้แค่อย่างเดียวเป็นแนวนี้นอกนั้นคือต้องไป คิดกันเอาเองว่ามันจะเป็นอะไรนะครับมันได้มากกว่านี้ครับคืออาชีพมันมีเยอะแยะมากมายอะแต่ว่าเวลามันไม่ทันมันได้แค่นี้ต้องสวยต้อง ดูดีต้องโรงแรมก็ได้แต่โรงแรมในที่นี้มันต้องเป็นอริด้วยถ้าไม่ใช่อริก็ไม่ใช่อาชีพที่จะได้ดีเหมือนกันอันนี้ต้องเข้าใจด้วยว่ามันมีอริภพไปสู่เรือนลาภะมันจึงหมายความว่าได้ดีจาก การแก้ไขปัญหา ไม่ใช่ว่าเป็นลักษณะของการที่แบบดีสมมติเราเห็นตึกถล่มใช่ป่ะ เราก็คิดว่าเนี่ย ฉันมาตรฐานดีสร้างจากระบบญี่ปุ่นเลยนะการแผ่นดินไหวอย่างเงี้ยครับแล้วสวยงามด้วยว่า คือออกแบบตามสถาปัตยกรรม จากโลกตะวันตกคือแบบเป็นแนว เขาเรียกว่ายุโรปโบราณอะไรเงี้ยคืออะไรแบบเนี้ยใส่สตอรี่เข้าไปอย่างเงี้ยมันก็น่าจะขายได้แล้วก็จะเป็นลักษณะที่ถูกต้องด้วยคือหมายถึงว่าต้องมีความแก้ไขอะไรบางอย่างถึงจะดี เพราะว่าตึกในสมัยนี้สร้างไม่ได้มาตรฐาน มันก็มีรอยแตกร้าวแต่ไม่ถึงกับถล่มนะแต่ว่ามันก็มีรอยแตกร้าวนู่นนี่นั่นไม่ผ่านการ รับแรงแผ่นดินไหวแต่บริษัทเราเป็นบริษัทที่มาจากลูกญี่ปุ่นหมายถึงว่าเป็นบริษัทลูกญี่ปุ่น มาตั้งที่เมืองไทยแล้วแบบมันแน่นหนามันกันรอยแผ่นดินไหวมันนู่นนี่นั่นรองรับแผ่นดินไหวได้ระดับนี้อะไรเงี้ยอันนี้คือการแก้ไขเข้าใจไหมครับเนี่ยก็จะได้ดีเห็นหรือยัง มันมีอาชีพน้อยมากที่จะเป็นลักษณะนี้ แต่มันต้องมีความว่าสวยด้วยนะอย่าลืมนะครับเพราะดาวศุกร์ไปอยู่ในลาภะมันต้องสวยครับ อันนี้พ่วงเข้าไปด้วยสวยแล้วยังต้องแก้ดาวราหูก็จะสร้างความหลงไหลเข้าไปก็ยิ่งรวยเข้าไปอีกนะครับยิ่งเจริญเข้าไปอีกนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีมาก ต้องแก้ให้ถูกกับวิชาโหราศาสตร์ถ้าแก้ไม่ถูกก็ไม่รู้เข้าใจผิดอาจจะตีความไปผิดแบบไปคนละอย่างกันเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้องดูลักษณะนี้ด้วยอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับต่อไปเรามาดูดาวพุธดวงแรกในคลิปนี้ที่จะย้ายเดือนพฤษภาคมเข้าสู่ราศีพฤษภวันที่17พฤษภาคม68เสิร์ช ดาวพุธดูไทม์ไลน์นิดหนึ่งในปีนี้เริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมดาวพุธอยู่ที่ราศีกุม เดินเข้าหาราศีมีนภพลาภถอยหลังเรือนกัมมะเดินหน้าเข้าสู่เรือนลาภไม่ได้กวนนะมันจริงๆดาวพุธเดินหน้าถอยหลังถอยหน้าถอยหลังอยู่เนี้ย3รอบแล้วก็เดินเข้าสู่เรือนวินาศในต้นเดือนพฤษภา แล้วก็ย้ายอีกรอบหนึ่งรอบ2เข้าสู่ราศีพฤษภ17พฤษภาคม68เสิร์ชเข้าไปในเรือนตนุก็ถือว่าดีเพราะอยู่ในเกณฑ์ลัคนามาจากราศีมิถุนคือการเงินเข้าสู่ราศีกับปุตตะด้วยมาเข้าสู่เรือนตนุหมายถึงมากลุ่มหลักหมายความว่ากระดุมพระตนุกับปุตตะตนุ คือดีหมดเลยดาวพุธมาจากเรือนกระดุมพระแปลว่าการเงินรายได้อาชีพไปตกเรือนตนุจึงหมายความว่าการเงินวิ่งก็หาตัว โชคดีนะคือใครที่มีดาวพุธกลุ่มรักในพื้นดวงชะตากำเนิดถือว่าโชคดีมากเพราะมันมาจากภพดีทั้งคู่เลยและไปลงภพดีด้วยและมันถึงกลุ่มวาสนาทันทีแปลว่าคนยังไม่เคยอดเงินเลยครับเงินเนี่ยมันวิ่งเข้าหาตัวเลยคุณคิดดูว่า มีเสน่ห์จนเงินวิ่งก็หาตัวโอ้มีแต่คนอยากได้เนาะมีแต่คนอิจฉานะเนี่ย แล้วลากรรมะลาภะอีกต่างหากทำอะไรก็งอกก็ขึ้นมันปังที่สุดแล้วแต่ มันมีข้อแม้เดี๋ยวค่อยว่ากันกระดุมพระไปตนุเงินวิ่งก็หาตัวเพราะด้วยความเสน่ห์แรง คือมันต้องถูกใจอะไรบางอย่างมันต้องทำให้แบบ คนชอบคนรักคนหลงเหมือนดาราครับแสดงได้ถูกใจเข้าบทบาทมากเลยเหมือนลิซ่าพูดง่ายๆลิซ่าเนี่ยก็คือลลิสามโนบาลเนี่ยครับ ขวัญใจชาวไทยเนี่ยทำอะไรจริตนางก็ตกคนไทยได้ตลอดเห็นไหมครับก็หมายความว่าคนรักคนหลงด้วยจริตนางแล้วก็เงินก็เข้ารัวๆเป็นเศรษฐีนีเห็นไหมครับเพราะรายได้นี่ ระดับ โอ้โห ไฮเอ็นเลยเนาะดังนั้นเนี่ยก็นั่นแหละก็อย่างว่า ก็คือระดับเศรษฐีได้เลยทีนี้ปุตตะ คือความชอบความหลงเอาคนพฤษภนี่เนื้อหอมแบบสุดฤทธิ์สุดเดชจริงๆไม่ว่าจะตนุลาภะหรือปุตตะตนุ เด็ก อันนี้จะทายว่าเด็กก็ได้เด็กวิ่งก็หาเพราะว่าด้วยความ เหมือนลิซ่านี่แหละครับเหมือนคล้ายๆลิซ่านี่แหละคือขวัญใจไอดอลเด็กๆไทยแบบฉันอยากเป็นเหมือนลิซ่าฉันอยากดังเหมือนลิซ่าเนี่ย ขวัญใจชาวเด็กเนี่ยคล้ายๆเลย แต่ว่าลิซ่าเกิดลัคนาเกิดราศีมีนนะครับแต่ไม่รู้ลัคนาเนาะเพราะไม่รู้เวลาเกิดแต่เกิดราศีมีนไม่ใช่ราศีพฤษภนะแต่ว่าดวงเขาคล้ายๆแบบนี้ละไม้คล้ายแบบนี้เด็กก็จะเข้าไปเป็นไอดอลนะอะไรแบบนี้ฉันจะอยากเป็นเหมือนลิซ่าฉันโตขึ้นเนี่ยฉันอยากเป็น trainee เกาหลีอะไรแบบนี้ก็ว่าไปนะครับหรือจะไทยก็ได้แต่ว่าเป็นไอดอลนะในลักษณะนี้ครับทีนี้ปุตตะตนุจึงหมายความว่ามันคือความถูกใจคือมีแต่คนถูกใจฉันน่ะเพราะฉันเสน่ห์แรงแล้วก็มีคนเข้ามา เหมือนฉันเป็นดอกไม้อ่ะคนพฤษภเหมือนดอกไม้ตอนเนี้ยเหมือนดอกไม้ที่เนื้อหอมมากๆแล้วก็มีผึ้งมาตอมมาดอมดมนะครับก็คือพูดง่ายว่า คนต้องการอ่ะเข้าใจปะแล้วตัวเองไปเป็นอุดเนี่ยก็มีวาสนามีบารมีที่ดีแล้วโดดเด่นชายมากเลยกลุ่มดาวราหูถึงจะเป็นคู่ศัตรูแต่ก็กรรมมาลาภะเหมือนกันดังนั้นเนี่ยจึงหมายถึงว่าเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับหมายความว่าระวังเพศภัยที่จะมาจากคนมากหน้าหลายตานี่แหละเลือกคบคนดีๆเพราะคนเราอ่ะพอไปอยู่ในสังคมที่ต่ำกว่าตนก็จะเกิดวงจรอุบาทเกิดขึ้นคือพูดง่ายๆว่าดาวเปื้อนดินดาวเปื้อนดินในลักษณะนี้ที่ผมพูดหมายความว่าตัวเองอยู่สูงส่งแต่โดนฉุดลงไปให้ไปเกือกกลัวกับของต่ำตมหมายความว่า เฉา นะครับคือดังแต่พร้อมเฉาอ่ะทำนองนั้น ก็ระมัดระวังไม่ใช่ว่าดีทั้งหมดนะมันมีข้อเสียอยู่ด้วยแฝงอยู่ด้วยและมฤตยูเนี่ยครับตัวดีเลยที่กลุ่มรักของคนพฤษภอยู่ปกติดาวมฤตยูไม่ได้ทำลายอะไรราศีพฤษภนักหนาหรอกเพราะว่าถ้าเล็งหลักคือร้ายเพราะมันเป็นพิธีบาทดวงแตกแต่อันนี้คือกลุ่มรักจึงไม่ค่อยมีปัญหาแต่มันจะมีตรงที่มีดาวนี่แหละครับมันจะกระตุ้นดาวมฤตยูคือการพลิกผันเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตเพราะมันกลุ่มหลักหมายความว่า กลุ่มราศีเกิดนั่นแหละครับก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างใหญ่มากหมายความว่าทำดีมันก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแบบ อู้ฟู่ขึ้นมาเลยแบบชีวิตยกระดับฐานะได้ดีแต่ถ้ามันเปลี่ยนแปลงไปในทางร้ายชีวิตตกหวบเหมือนกับคนที่เด่นแบบรวยร้อยล้านพันล้านแล้วล้มละลายอะครับไม่ต่างกันอันนี้คือยกตัวอย่างนะครับก็คือพูดง่ายว่าหักโค่นพังทลายลงมาเหมือนตึกสตง.นั่นนะครับเห็นไหมกำลังจะพังงาดยิ่งใหญ่ตึกใหญ่โตมโหฬารแต่สุดท้ายก็พังไม่เป็นท่าก่อนนั่นแหละครับประมาณนั้นเลยให้เราเห็นภาพเลยว่าตึกสตง.ก็ไม่ต่างอะไรกับการที่ไม่ระวังของดาวมฤตยูที่โคจรกุมลักเราอยู่ถ้าใครมีแลกเปลี่ยนกับมฤตยูที่จะพังไม่ได้เยอะคือชีวิตไม่ได้เจริญอะไรมากมายครับตกไปก็ไม่เท่าไหร่หรอกไม่เจ็บ เจ็บก็เจ็บน้อยๆจิบๆฉันทนได้แต่ไอคนที่อยู่สูงเนี่ยครับ ตกลงมาเจ็บมากๆเลยเพราะว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งตกลงมาก็ยิ่งเจ็บดังนั้นเนี่ยก็ต้องพึงระวังไว้สำหรับคือพูดง่ายว่าดาวมฤตยูคือดาวประมาทหรือความที่เกิดเหตุการณ์แบบคับขันกระทันหันนะคือเซอร์ไพรส์เลยอ่ะอยู่ดีมาก็เธอเซอร์ไพรส์แต่ว่ามันเซอร์ไพรส์ในทางร้ายไง ถ้าทางดีก็ได้นะทางร้ายก็ได้มฤตยูไม่ได้บอกว่าดีหรือร้ายเพราะดาวมฤตยูมันอยู่ที่ดาวสนับสนุนหมายความว่าดาวมฤตยูไม่มีเจ้าเรือนต้องเข้าใจว่าดาวมฤตยูไม่มีเจ้าเรือนจึงไม่สามารถสืบค้นมันได้ว่ามันจะมาดีหรือมันจะมาร้ายแต่ให้วิธีการดูว่ามฤตยูจะดีหรือจะร้ายในดวงของเราเนี่ยให้ดูที่พื้นดวงครับ มฤตยูเนี่ยกุมกับดาวอะไร ดาวจรด้วยดาวพื้นดวงด้วยถ้าเจอดาวร้ายก็หมายถึงอาจจะเกิดการพลิกผันไปในทางร้ายแต่ไม่ได้แปลว่าจะเกิดขึ้นเสมอไปเพราะเราสามารถเตรียมตัวรับได้เช่นผมเกิดราศีพฤษภมีอาทิตย์อยู่ที่ราศีพฤษภเนี่ยตรงนี้เลยแล้วมีมฤตยูอยู่ด้วยเนี่ยร้ายไม่ได้ดีคนราศีพฤษภร้ายทุกคนใครเกิดลัคนาพฤษภอันเนี้ยถ้าไม่เกิดราศีพฤษภถือว่าดีแต่ใครเกิดราศีพฤษภกับราศีพิจิกอันเนี้ยร้ายนะครับเพราะอะไรเพราะว่าดาวมฤตยูเล็งอาทิตย์กับกลุ่มอาทิตย์มฤตยูไม่ถูกกับอาทิตย์เลข10 1กับ0เนี่ยคือเลข10ถ้าเลข1เฉยๆไม่มีปัญหาครับคือดีมากแต่ถ้าเลข1กับเลข0เมื่อไหร่อันนี้ต้องระวังเพราะมันหมายถึงหายนะที่จะพลิกผัน เลข10คือเลขอะไรครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9แล้วไป10 10แล้วไปไหนไป11ใช่ไหมก็คือการวนกลับไปที่1ใหม่ เห็นหรือยัง1 1ไงก็คือเลข1ใหม่คือเลขคณิตศาสตร์มันจะมีแค่9ตัวเลขที่10เนี่ยคือเลข0หมายถึงการพลิกกลับการพลิกกลับที่นี้หมายถึงการโค่นล้มการพังทลายลงมาดังนั้นการพังทลายอยู่ที่ว่ามันเป็นในด้านดีหรือด้านเสียในเวลานั้นเช่นสมมติฉันเบื่อจากตรงนี้แล้วฉันแบบโดนกลั่นแกล้งตลอดฉันอยากเปลี่ยนงานถ้ามฤตยูพังทลายลงมาอันนี้เป็นเรื่องดีหมายถึงได้ไปเริ่มต้นใหม่ แต่มันไม่มีความทุกข์แล้วจบ แต่ถ้าข้อเสียคือฉันขึ้นสูงสุดแล้วกำลังจะแปะขึ้นสูงสุดแล้วฉันเป็นรองแล้วฉันกำลังจะขึ้นหัวหน้าสูงสุดอะแต่มันหักโค่นลงมาก่อนอันนี้คือเหมือนสตงนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นจับทำหมันตั้งแต่แรกจบเลยก็คือเสียหายหลายแสนอันนี้ก็ระวังดังนั้นมฤตยูตรงนี้ โนโนมากคือแบบต้องระมัดระวังให้มากๆสำหรับคนราศีพฤษภนะครับแต่ลัคนาพฤษภอันนี้ต้องดูก่อนว่ามีดาวอะไรนะครับสนับสนุนดีหรือร้ายนะครับส่วนมากดาวมฤตยูเนี่ยมันจะไม่ถูกกับดาวบาปเคราะห์แต่มันจะดูถูกกับดาวศุภเคราะห์นะครับดาวศุภเคราะห์ไม่มีปัญหาเช่นดาวพุธดาวจันทร์ ดาวจันทร์ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หมายถึงว่ามีผลค่อนข้างแรงอยู่แต่ก็ไม่เท่าไหร่ ดาวอังคารเนี่ยร้ายอาทิตย์ร้ายแล้วก็ ราหูเสาร์แล้วก็ พฤหัสไม่เป็นไร พุธไม่เป็นไรศุกร์นี้เป็นนะศุกร์นี้ไม่ดีนะศุกร์เจอกับมฤตยูนี่เงินรั่วเงินไหลครับแล้วก็มี เขาเรียกว่าเหมือนกับ คือเอาเป็นว่าดาวดวงไหนกลุ่มดาวมฤตยูจะเป็นรูดาวดวงนั้นจะเป็นรูคือหมายถึงโดนทะลุทะลวงเป็นรูไปเลยอ่ะ นั่นแหละทำนองนั้นดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับอ่ะต่อดาวเสาร์อันนี้จะพูดแค่ดีหนึ่งเสียหนึ่งนะนอกนั้นไปฟังในคลิปหน้านะครับเพราะว่าเวลาไม่พอดาวเสาร์เนี่ยเข้าสู่ราศีมีน19พฤษภาคม68ออกจากราศีกุม2ปีครึ่งอยู่ในราศีมีน2ปีครึ่งในเรือนลาภะแต่ผมบอกอย่างหนึ่งนะคนพฤษภเอ๋ย ลาภผลเนี่ยไม่มีไม่ตายไม่ต้องอะไรมากกับมันคือหมายความว่าจริงอยู่มันทำให้เรารวยมันทำให้เราแต่ไม่ได้แปลว่าจะรวยทุกคนอย่าคิดว่าลาภผลจะทำให้คนรวยทุกคน ถ้าคุณไม่เข้าใจดวงชะตาคุณก็ไม่มีวันรวยหรอกต่อให้คุณมีลาภที่ดีก็ตามคุณก็ไม่มีวันรวยเพราะคุณเหมือนกับคุณมีมือถือแต่คุณใช้ไม่เป็นเช่นอากงอาม่าเราเอา iPhone รุ่นล่าสุดให้เลยว่าแบบฉันรักอากงอาม่ามากเลยซื้อของขวัญงานวันเกิดอากงอาม่าให้ด้วยกันให้ iPhone 16 อย่างเงี้ยถามว่า แกใช้เป็นหรือเปล่า ใช้ไม่เป็นก็ไม่ประโยชน์อะไรถูกป่ะครับก็คือว่าไม่เอาหรอกอาม่าไม่ใช้อาม่าใช้ไม่เป็นอย่างเงี้ยครับเห็นไหมก็เข้าใจไหมว่า ถ้ามันดีแต่คนเราไม่เข้าใจอ่ะมันก็ไม่ต่างอะไรกับ เอามาแขวนไว้เปล่าๆเสียเงินมาเปล่ามาฟรีอะครับเข้าใจปะมันไม่ประโยชน์สำหรับเขาเหมือนไก่ได้พลอย มันไก่ได้พลอยไก่มันจิกเห็นอะไรก็ไม่ได้วาวๆไปจิก กินไม่ได้ฮะเขี่ยทิ้งก็นั่นแหละครับเพราะมันไม่เห็นค่าอะไรทำนองนี้คือดังนั้นเนี่ย ก็ระมัดระวังตรงจุดนี้เอาไว้ด้วยนะครับทีนี้ดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยผมจะบอกข้อดีอย่างหนึ่งเสียอย่างหนึ่งก็พอนะครับ จะสปอยแค่นี้เสาร์อยู่ด้านดีนะครับก็คือสุภลาภะ ดาวเสาร์เนี่ยผมจะ spoil ดีก็คือดาวเสาร์คือความมั่นคงมาจากราศีธาตุดินมันจะเกิดความมั่นคงระยะยาว ก็คือพูดง่ายว่าเช่นเราไปขอกู้อสังหา ได้ แต่ความทุกข์ของดาวเสาร์เนี่ยที่จะมาอย่างยาวนานคือดาวเสาร์เป็นดาวช้าแปลว่ายาวนาน อยู่ในเรือนลาภคือได้ผล ได้ลาภได้ผลแต่ ได้ระยะยาวด้วยแต่ก็คืออสังหาแต่มันยากที่จะไปถึงคือเอามันจะย้อนแย้งนิดนึงมันจะมีความย้อนแย้งนิดนึงเสาร์ไปว่าได้ยากลาภะไปว่าได้ง่ายเมื่อดาวเสาร์ในเรือนลาภะย้อนแย้งในตัวหมายความว่าได้ลาภเป็นอสังหาคือความมั่นคงเราเก็บเงินเดือนเขาเรียกอะไรเราทำงานทุกเดือนเพื่อได้เงินเดือนต้องใช้เวลา30วันกว่าจะได้เงิน1ครั้งถูกไหมก็คือเงินเดือนเงินเดือนต้องเก็บไม่รู้กี่ปีกี่ชาติกว่าจะได้บ้านหนึ่งหลังมันคือความระยะยาวถูกปะแต่มันก็คือเราก็ต้องการไงความมั่นคงนั้นเนี่ยก็คือดาวเสาร์ให้ในเรือนลาภะแต่ข้อเสียก็คือ มันต้องเป็นหนี้ระยะยาวมันก็คือต้องทุกข์กายทุกข์ใจหมายความว่าหาเงินเดือนฉัน 20,000 นะต้องเอาไปผ่อน 10,000 สมมติเอาไปผ่อน 10,000 เหลือเงินเดือนแค่ 10,000 เดียวอะแล้วต้องกินต้องอยู่ต้องใช้ให้มันพอแล้วถ้ามีลูกมีเต้าทำไงอะอะไรแบบเนี้ย มันไม่ใช่ว่าผ่อนบ้านแล้วจบเนาะแต่มันผ่อนบ้านแล้วมันต้องมาค่ากินค่าใช้ค่าพลังงานค่าอะไรสารพัดแล้วเงินก็เฟ้อมากด้วยเดี๋ยวนี้นั่นแหละคือความลำบากแต่มันก็คือได้ลาภได้ผลได้ความมั่นคงได้ที่อยู่ที่กินอันนี้ก็คือข้อดีเห็นไหมครับดังนั้นดาวเสาร์จะเปรียบเทียบแบบนี้คือข้อดีคือมีที่อยู่ที่กินมั่นคงระยะยาวแต่ข้อเสียคือเป็นหนี้ระหว่างทางตลอดแบบตลอดที่มันเป็นหนี้เนี่ยน่ะเข้าใจไหมครับดังนั้นมีทั้งข้อดีและข้อเสียนี่คือดาวเสาร์ในเรือนลาภะเป็นลักษณะนี้ครับอย่าคิดว่ามีแต่ข้อดีให้ดียังไงก็ไม่เต็มร้อยดีที่สุดของคนที่เกิดราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภก็คือ 90% ยังไงก็ต้องเสีย 10% เพราะเป็นดาวบาปประเคราะห์ยังไงก็มีดาวโทษทุกข์อยู่ในนั้นก็คือความระแวงความวิตกกังวลความเครียดความแพนิคได้แค่นี้ไม่มีความเลวร้ายนะครับมีแค่นี้แต่ถ้าเป็นข้อเสียก็อาจจะได้แค่80 70แล้วแต่คนนะครับก็จะมีความร้ายเข้าไปเกี่ยวพันอันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นดูดาวในราศีมีนมีดาวอะไรบ้างเป็นศัตรูกับดาวเสาร์หรือเปล่าอยู่ในราศีกันมีไหมเล็งไปเนี่ยมีคู่ศัตรูคู่มิตรแล้วแต่อันนี้ทายไปตามดาว สุดท้ายนี้ครับคือดาวเกตเดี๋ยวไป spoil แค่นี้นะเดี๋ยวไปต่อกันในคลิปหน้าดาวเจาะลึกดาวเสาร์นะครับอีกเยอะแยะที่เราจะต้องเรียนรู้ดาวเสาร์ครับดาวเกตเข้าสู่ราศีกรกฎวันที่23พฤษภาคม68ดาวเกตโคจรจากราศีสิงห์เข้าสู่เรือนสหชะในราศีกรกฎดาวเกตเนี่ยไปเจอกับดาวอังคารรบกวนดาวอังคารทำให้เกิดความวุ่นวายในเรือนสังคมหมายความว่าจะเจอคนมากหน้าหลายตาต้องคือพูดง่ายๆว่าต้องรับแขกตลอดอะหมายถึงว่ามีแขกมาก็ต้องปฏิสัมพันธ์ เบื่อหน่ายยังไงก็ต้องยิ้มสู้เขาไว้อย่างเงี้ยครับเหนื่อยมากเหมือนงานแต่งนะครับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่เหงือกแห้งเลย คือพูดง่ายๆว่าต้องแบบ ต้อง take care ทุกคนน่ะเข้าใจปะนั่นแหละทำนองนั้นแล้วแขกเหรื่อก็เยอะมากจริงๆทำนองนั้นทีนี้มาจากเรือนวินาศอังคารเนี่ยวินาศสาชาคือคบไม่ได้คือหมายถึงว่ามันมีทั้งคนคบได้และคนคบไม่ได้และยิ่งความวุ่นวายมาอีกก็หมายความว่าทำให้เรายิ่งเบื่อไปใหญ่อังคารก็อ่อนกำลังเป็นนิดอยู่ด้วยก็เลยทำให้มันวุ่นวายสับสนไปหมดดังนั้นเนี่ยเลือกคบคนดีๆอยู่กับคนที่ดีแล้วเราจะเจริญเขาเรียกคุณเห็นภพเรือน สาชะเล็งภพสุภาไหมครับ มันหมายความว่าในดวงชะตาของคนเราเนี่ยมันจะมีได้มีเสีย คบคนดีจะพาไปสู่ความสำเร็จความเจริญเรียกว่าคบบัณฑิตแต่ถ้าคุณคบคนพาลก็จะพาไปหาผิดชีวิตก็ร่มจมด้วยการคบเพื่อนผิดนั่นแหละครับ ก็คือวินาศก็คือความลับมาอยู่ในเรือนสาชาคือคิดไม่ดีคิดไม่ซื่อมันมาปอกลอกมานำความเดือดร้อนมาสู่ตัวเรามาจากเรือนปัตตนิแปลว่า เพศตรงข้ามโดยเฉพาะเพศตรงข้ามแต่ดาวอังคารอยู่ในเรือนสาชาเนี่ยประมาณแค่เดือนเดียวอะพฤษภาคมทั้งเดือนเดียวเดือนมิถุนายนเขาก็ย้ายแล้วก็ออกแล้วก็จบแล้วก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะครับกลัวแค่เดือนนี้ก็พอพฤษภาคมเนาะยังไงก็ เลือกคบคนให้ถูกเข้าใจคนเข้าใจ สิ่งที่ควรจะเป็นแล้วเราก็จะอยู่รอดปลอดภัยเองครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ